มื้อนั้นเจ๊ก็บอกสูตรต้มไก่ข้าวมันไก่เนาะ พอบอกไปแล้วไปถามหาน้ำจิ้มได้บาดนี้ เจ๊ขอน้ำจิ้มนำแหน่พะนะ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรน้ำจิ้มก่อน โอ้ย บ่อยากพากย์ น้ำจิ้มที่เจ๊ปั่น ปั่นเอง ปั่นมื้อนี้ก็จะมาบอกสูตรให้ ปกติก็เฮ็ดเทื่อละเป็นโลไปเด้ น้ำจิ้มนะ แต่เฮ็ดขายจริงๆ นะ ต้องชั่งตวงนำเด้ แต่เฮ็ดขายรสชาติมันจะคงที่ อันนี้ก็จะย่อให้เด้อ ซุมเจ้าจะไปเฮ็ดขายก็คูณกันเอา คูณตวงกันเอา นี่ข้าวมันไก่นี่ก็ปากเขาเจ้าซื้อแถวบ้าน มันก็เป็นจั่งซี้แหละหน้าตาเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่ากันดอก เจ๊ก็บ่อยากเว้าดอก อันนี้เจ๊บอกเคล็ดลับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีหยังเด้ ขิงหั่น 30 กรัม แล้วก็มีพริกแดง พริกแดงใส่ 10 กรัมถึง 15 กรัมก็ได้เด้อ เอาเผ็ดกลางๆ ไว้ก่อน อย่าเอาเผ็ดโดดเด้ เฮาเอาไปใส่ทีหลังก็ได้ เฮาจั่งตักใส่ เวลาให้ลูกค้าตักใส่เอาเอง เฮาเฮ็ดเบสกลางไว้ก่อน รากผักชี 20 กรัม จักต้นนั่นล่ะ ต้นหนึ่งนั่นล่ะ เราชั่งมันก็ได้ 20 กรัม ลงไปเลย น้ำกระเทียมดองใส่ 2 ช้อนโต๊ะเด้อ แล้วก็เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งเด้อ ใส่ไป 3 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู 5 เปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ ช้อนครึ่ง แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนครึ่งเด้อ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานช้อนหนึ่ง ก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายขาวเฮาน่ะ ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอีกช้อนโต๊ะหนึ่ง หรือประมาณ 15 กรัม หรือ 20 กรัมนี่แหละ แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อก ผู้ใดบ่มีน้ำสต๊อกก็น้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่าน้ำสต๊อกมันจะเฮ็ดให้นัวกว่า น้ำสต๊อก 3 ช้อน แล้วเราก็ไปปั่นบัดนี้ ปั่นแล้วก็จะได้จั่งซี้ ปั่นมันละเอียดละเอียด นี่น้ำจิ้มไก่สูตรเด็ดนี่ สูตรร้านดังๆ เลยล่ะ นี่ ผู้ใดมักเผ็ดก็เพิ่มพริกขี้หนูไป เพิ่มขิงเข้าไปก็ได้เนี่ย เฮาก็